นายกจะตอบโต้กรณีที่เขาบอกว่าเราแบบเหมือน ตอบโต้กลับแรงมากอย่างเงี้ยค่ะมองว่าที่ผ่านมาเราทำเกินไปหรือเปล่าคะ
กี่ขาแล้วล่ะ กี่ศพแล้ว ต้องถามแบบคนไทยถามนะเป็นคนไทยถาม อย่าถามเป็นแบบคนข้างนอกถามนะ
ตกลงคือเขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุท่านนายกเมื่อวานเขาได้บอกอะไรอย่างนั้นไหมครับ
ก็ผม ตอบไปแล้วเมื่อเช้านี้
อืม
สรุปว่าการคุยกันนะคะเมื่อวานนี้เราได้มีการตกลงเรื่องของการหยุดยิงไหมคะท่านนายก
ไม่ได้คุยฮะไม่ได้คุยเรายังไม่มีการตกลงใดๆทั้งสิ้นมันเป็นการหารืออัปเดตกันธรรมดานะครับ
อืม
แล้วก็ยืนยันไปว่าในเรื่องของ ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศก็ทางสองประเทศนี้ก็ต้อง ดำเนินการในการปกป้อง ทางประเทศไทยก็ต้องดำเนินการในการปกป้องอธิปไตย และก็ประชาชนอย่างเต็มที่
หมายความว่านี่ก็เป็นความหมายที่ทางคุณทำน่าจะรู้ว่าไทยก็จะยังไม่หยุดยิงถูกต้องไหมครับ
เขาไม่ได้มีการพูดว่าจะต้องหยุดยิงหรือไม่หยุดยิงฮะ
แต่เราได้บอกเขาไหมครับว่าเราก็จะขอไม่หยุดยิงก่อน
ไม่ได้บอกครับก็ เราก็ทำตาม ภารกิจของเราที่มี
หมายถึงว่าเราก็ต้องไม่ต้องไปฟังทรัมป์ที่ออกมาโพสต์แบบนี้ใช่ไหมคะ
เราก็ไม่อยากพูดอะไรอย่างนั้นนะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นเรื่องที่เราก็ต้องให้เกียรติ
อืม
มิตรประเทศของพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ เราก็ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไป ต่อล้อต่อเถียงหรือว่าอะไรเพราะว่าเรา ก็ทำหน้าที่เราก็ดำเนินการตามที่เรา เห็นว่ามันเหมาะสมต่อสถานการณ์ของเราอยู่นะครับ
การที่โพสต์บอกว่าไทยกับกัมพูชาจะหยุดยิงช่วงเย็นนะคะอันนี้เป็นการมัดมือชกเลยไหมคะ
อืม
อะไรนะ
การที่โพสต์ว่าแบบไทยกับกัมพูชาจะหยุดยิงอะค่ะถือเป็นการมัดมือชกไหมคะเพราะว่าในวงไม่ได้มีการตกลงกันแบบนี้ค่ะ
แล้วเราอยู่จริงไหมล่ะ กัมพูชายิง หนักเข้ามา
อืม
เมื่อเช้านี้ ตอนนี้กัมพูชายิงเข้ามาในเขตที่ไม่ใช่ เป้าหมายทางทหารแล้ว
อืม
เมื่อเช้านี้กัมพูชายิง จรวด BM 21 เข้ามาในพื้นที่ชุมชนที่มี พี่น้องประชาชนอยู่พี่น้องประชาชนบาดเจ็บสาหัส
อืม
สูญเสียอวัยวะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ประเทศไทยต้องฟังใครไหมครับ มัวไปฟังใครได้ไหมครับ นะครับ ถ้ามัวแต่ไปฟังคนนั้นคนนี้จะมีเวลามาคุ้มครอง อธิปไตยของเราหรือคุ้มครอง ความปลอดภัยของประชาชนของเราได้ไหมครับ
ครับท่านนายกคำว่าอุบัติเหตุที่ว่านายทรัมป์เนี่ยมีการพูดคุยกับทางฝั่งกัมพูชามาก่อนนะอย่างเช่นคุณมาเน็ตในเรื่องนี้
ผมไม่ทราบครับต้องถามเรื่องที่เขาคุยกับผม
ท่านนายกจะตอบโต้กรณีที่เขามองว่าเราแบบเหมือน ตอบโต้กลับแรงมากอย่างเงี้ยค่ะมองว่าที่ผ่านมาเราทำเกินไปหรือเปล่า
กี่ขาแล้วล่ะ กี่ศพแล้ว ต้องถามแบบคนไทยถามนะเป็นคนไทยถาม อย่าถามเป็นแบบคนข้างนอกถามนะ
ครับ